เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับกับเจ้า Isuzu D-Max สี่ประตูคันนี้นะครับอ่า เข้ารับบริการ พ่นแดมและพ่นกันสนิมเก็บเสียงสูตร Water Base นะครับจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับอ่าเดี๋ยวลองมาดูกันว่าผลงานหลังจากทำทำการพ่นเสร็จเรียบร้อยนะครับ จะเป็นยังไงครับลองเข้าไปดูใกล้ๆนะครับอ่าเริ่มเลย จากด้านหลังนะครับอ่า ลองมาดูนะครับ อันนี้เราทำความสะอาดยางอะไหล่เรียบร้อยชิ้นส่วนทั้งหมดที่เราพ่นนะครับจากการที่เราพ่นแดม นะครับเก็บเสียงนะครับอ่า หลังจากแดมเก็บเสียงเสร็จปั๊บเราจะมีการพ่นกันสนิมนะครับลองดูตามจุดต่างๆนะครับอ่าลองดูนะครับคร่าวๆนะครับ ชิ้นส่วนที่เราไม่ได้พ่นก็จะมีหลักๆก็คือเป็นโช้คนะครับอ่าแล้วก็ท่อไอเสียนะครับอ่าตรงนี้เราจะไม่ได้ทำการพ่นนะครับ เพราะว่ามีเหตุผลก็คือ ความร้อนจากท่อไอเสียนะครับมันจะมีผลต่อน้ำยาพ่นกันสนิมสูตรเก็บเสียงแล้วก็พ่นกันสนิมสูตรน้ำนะครับอ่าลองมาดูนะครับเป็นไงครับ แตกต่างกันเห็นเห็นเลยนะครับ งานที่จะออกมาของเรานะครับเราเคลียร์ผิวให้ได้ ให้ได้มากที่สุดนะครับเพื่อประสิทธิภาพการยึดเกาะนะครับอ่าของน้ำยานะครับตรงนี้นะครับลองดูนะครับ เห็นไหมครับแตกต่างกันขนาดไหนอ่าเดี๋ยวลองมาดูในส่วนซุ้มล้อแล้วกันนะครับ อืมเดี๋ยวพามาดูส่วนซุ้มล้อ ลองดูนะครับ อ่าอันนี้เราเราพ่นเสร็จแล้วเก็บเสร็จแล้วนะครับเราก็จะมีการ ยึดน็อตบางโคลนบางโคลนนะครับ ให้เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้นะครับ อ่า ชิ้นส่วนต่างๆลองดูนะอ่าเป็นไงครับ เนียนดำสนิทนะครับตรงนี้ไม่มีการเปื้อนเลยนะครับลองดู เราเพิ่งพ่นเสร็จไปได้ประมาณ ครึ่งชั่วโมงนะครับลองดูนะครับแค่ครึ่งชั่วโมง ไม่มีเลย เห็นไหมครับ ไม่มีเลยไม่ได้ติดเลย เป็นไงครับ น้ำยาพ่นกันสนิมของเรานะครับ เป็นสูตร Water Base นะครับสูตรนี้เป็นนวัตกรรมใหม่ของ แบรนด์ซิก้านะครับจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับ ท่านใดสนใจนะครับในงาน พ่นกันสนิมนะครับหรือว่างาน damp นะครับติดต่อทางร้านเราเข้ามาได้เลยนะครับร้านคอนถม สูตรเคลือบแก้วและเซรามิกนะครับพร้อมติดฟิล์มใสกันรอยเป็น และก็พ่นกันสนิมนะครับตรงนี้นะครับเป็น full protection นะครับจากทางร้านเรานะครับ ท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยเดี๋ยวทิ้งเบอร์ไว้นะครับหรือว่าจะเข้ามาสอบถามจากทางหน้าร้านได้เลยยินดีให้ข้อมูลและคำแนะนำในการตัดสินใจนะครับในการใช้งานของลูกค้านะครับ ยังไง งั้นขอ คลิปนี้นะครับเดี๋ยวขอลาไปก่อนนะครับสนใจยังไงสอบถามเข้ามาได้เลยโอเคนะครับสวัสดีครับ